สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาชงชาไทยนะคะ นี่ก็จะเป็นผงชาของเรา จากนั้นก็เปิดฝากานะคะ แล้วก็เปิดกระปุกชากัน ก็กะกะเอานะคะ เฟนก็จะใส่อยู่ที่สามช้อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นผงชาที่เข้มข้นมาก หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ผงชาคือหอมมาก จากนั้นเติมน้ำร้อนลงไป ตัวนี้มันจะเป็นตัวกรองนะคะ มันจะไม่ไหลลงมาตรงนี้จนกว่าเราจะกดปุ่มสีแดงนะคะ จากนั้นก็พักไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ เออเรามาเตรียมในส่วนของครีมเทียมข้นหวานกันนะคะ หรือว่าจะเป็นนมข้นหวานก็ได้นะคะ อย่างเช่นตามะลิอะไรอย่างนี้ อันนี้คือไม่มีสูตรอะไรนะคะ ชงกินเล่น กะกะความหวานได้เลยนะคะ ซึ่งมันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เป็นชาเขียวนะคะ ชาเขียวนั้นเราใส่นมข้นจืดด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าอันนี้เราใส่แค่นมข้นหวาน นมข้นหวานหรือว่าครีมเทียมข้นหวานนั่นเองนะคะ มากดปุ่มตรงนี้กัน ในส่วนของตัวชาก็จะไหลลงนะคะ ซึ่งอาจจะใส่น้อยไปชาไม่เข้มข้นเลยนะคะ จากนั้นก็จะมาคน ซึ่งคิดว่ามันน่าจะไม่เต็มแก้วนี้นะคะ เรามาใส่เพิ่มกันดีกว่า ในส่วนนี้เราก็จะเทนะคะ ไม่เป็นไร เราเทลงไปเยอะๆ จะสกัดไว้ด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือจากการสกัดไว้นะคะ รอบนี้ใส่ลงไปเยอะมาก แต่ส่วนที่เหลือจะนำสกัดไว้กิน ส่วนที่เหลือจะสกัดไว้กินค่ะ เมื่อกี้นะคะ เฟนก็ได้ใส่ครีมเทียมข้นหวานเข้าไปเพิ่มนะคะ วันนี้น่าจะได้แล้ว ผงชาเข้มมาก เทลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็จะมาชิมดู หืม พอดีนะคะ แก้วที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ก็จะเทลงไปเลย แค่นี้ก็พอนะคะ และก็ในส่วนของหลอดนะคะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นชงชานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะ